ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูเนี่ยก็อย่าลืมปรับคุณภาพของวิดีโอนะเพื่อการดูที่ชัดกว่าเดิม100 เท่าไงแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยฉันไม่ใช่นกหรอกนะแต่ว่าเป็นค้างคาวต่างหากล่ะ ว่าไงนะพวกนายไม่เชื่อฉันงั้นเลย ได้นายต้องเสียใจที่ไม่เชื่อฉันนะ3 2 1ชวิงนี่ไงล่ะไม่ใช่บอกแล้วว่าฉันคือค้างคาวหน้าเป็นไงเหมือนกันไหมเทียบรูปเลยนี่ไงล่ะ ไม่เหมือนตรงไหนมากางเลยนะทุกคนก็จะวงขอลด1ไลค์นะครับ <laughs> ก็วันนี้คือผมจะทำการรีวิว Crobat นะก็ขออภัยที่ลงช้านะคือรีบอัดแล้วนะตอนเช้าเนี่ย รีบจริงๆนะ <laughs> โอเคนะ ก็ stat คร่าวๆเนี่ยก็ HP 170,000นะก็โจมตี 52,000ถือว่าเพิ่มมาเยอะอยู่โจมตีแบบพิเศษ 42,000 speed 2,500ป้องกันคือ 14,000ป้องกันแบบพิเศษ 14,000นะครับ คือไอ้ป้องกันเนี่ยไม่ต้องเอามาก็ได้นะเอาจริงอ่ะส่วนพูเรล่าเนี่ยขออภัยนะที่ผมไม่ได้รีวิว stat คร่าวๆนะก็ skill นะขออภัยจริงนะครับ skill เนี่ยก็จะมี Toxic Bite นะแล้วก็ Caustic Sonic Cross Bomb Venom Spear ก็ประมาณนี้นะส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะคลิปนี้ ก็ไปขอยืมมาเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ยืมมาเหมือนเดิมค่าความสัมพันธ์32 <laughs> จริงเลยไม่ต้องให้ดูได้มากเนี้ย โอเคไปทำการเริ่มเลยเนาะไปก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับไป บอกเลยว่าคอนเซ็ปต์นี้คือต้องตัวเดียวอยู่แล้วนะตัวเดียวอยู่แล้วเนี่ยบินไปบินมาเนี่ย <laughs> มาเลยมาโทสิไบ ไหนดูซิ ชื่อพุ่งเข้าไปอ๋อพุ่งเข้าไปแล้วก็อยู่ในดินแล้วใช้เงากัดนะงับโอเคมาจุดทอจุดตีมาเลยจุดทอนี่คือ ulti มันเท่กว่าร่างสาของมันนะโคทิโซนี่มา ทำการพุ่งเข้าไปบินบนฟ้าก็ใช้คลื่นเสียงกระแทกลงมานะก็ถือว่าใช้ได้นะเนี่ยของตัวเนี้ยโคสิไบ มา ต่อไปเลยมาโอ้โหฟอกโก <laughs> ไม่อยากได้เธอเลยอ่ะแต่ฮาซากิสั่งมานะโอเคมาโคสิไบนี่ไงล่ะโอ้โห100,000เลยเหรอ นี่ถือว่าใช้ได้แต่คนนี้มันโจมตีน้อยเหลือเกินนะ <laughs> เอาจริงนะสายฟ้าโจมตีใส่ท่าบินเนี่ยคือเริ่มลดเยอะกว่านี้นะตารางท่าเนี่ยขอบ่นหน่อยเหอะคือ ความสมดุลหายไปไหนโอเคมา นี่ไงล่ะสายฟ้าชนะท่าบินมาโอเคมาเท่านี้ นี่ไงล่ะ <laughs> อ่านชื่อท่าผิดก็เขินแป๊บโอเคมาเท่านี้ นี่ไงล่ะอาพีแล้วโอเคมา มาชาโมเตรียมตัวรับไปพลังแห่งความมืดมิดถึงแม้ไม่ใช่ความมืดก็ใช้ได้นะโอเคมาคอสบอม โอ้โห โคตรแรง200,000เลยเหรอ เอ๊ะถ้ามาเหมือนแบบโซโลอาร์คนะโซโลอาร์คนี่มันขึ้นไปบนฟ้าจันทร์เหมือนกันเลยนะก็คล้ายๆนะมีความคล้ายคลึงอยู่นิดนึงนะเดี๋ยวโซโลอาร์คมีให้ทดลองไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีนะสู้โซโลอาร์คเนี่ยไม่น่ามี ถึงมีก็ไม่อยู่เว็บศูนย์หรอกเพราะว่าเดี๋ยวผมตายก่อนนะ โอเคถ้าเป็นไงบ้างฮะชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะเพื่อเป็นใจในคลิปต่อไปของผมนะครับถ้าคลิปนี้สั้นไปก็ขออภัยนะ โอเคนะสวัสดีครับผมถ้าคะแนนเต็มเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ได้นะผมส่วนผมคือ ให้6 เต็ม 10แล้วกันนะตัวนี้ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แต่ว่าใช้ได้อยู่อะไปละ